เกิดมาเจอบีบีของเราแต่ที่ไม่มีทวีนะเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนะฮะ เสียงฝนมันดังเกินไปแล้วผมลืมปิดเสียง นะมันเลยไม่ได้ยินเสียงผมเลย แต่อันนี้ไม่ได้ยินใช่ไหม ถ้าได้ยินก็ดี เมื่อกี้ฝนไม่ดังมากลองโชว์สเกล เอออย่าอย่าให้ตกอย่าให้ตก เราเคยเล่น map dropper มาแล้วเราโหดอยู่แล้วนะฮะ อ่าการขึ้นก็แค่นี้เอง map dropper แล้วก็แค่กระโดดลงไปนะคะมันก็จะไม่ตายนะแต่เกือบตายนะฮะ เออชีวิตไม่ลดก็ได้ ชุดเกราะจะช่วยไว้ แต่เราไว้แถวไปแถวๆนี้บ้างดีกว่านะฮะ เอ้ยลืมไปเราต้องไปขุดไม้ขุดไม้พอประมาณ เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวขอไปคราฟที่บ้านกัน อ่าขอบคุณมากนะที่กดไลค์จาก part ที่แล้วนะครับ สี่ไลค์แล้วตอนนี้ เย้ แอส เข้าบ้านแป๊บ อืมนะ ตอนแรกที่ผมถ่ายก็ได้ฆ่าซอมบี้ไปนะแล้วก็ได้ชุดเกราะ สีทองมาเลยเดียวแต่ว่าไม่ได้ทั้งชุดนะได้แค่กางเกง โอ้ยทำไมบ้านเราขึ้นไม่ได้ เข้าบ้านยาก นี่ครับ ครับได้มา กี่อันโอ้ได้มาสามอัน สรุปคือ เราต้องไปครับอีก เอ้ยเราต้องไปตัด
มีเบอร์ครูประจำชั้นเหรอ
ไม่มีฮะ ไม่มี
ขอไว้บ้างนะเดี๋ยวเกิด
เราก็ต้อง
เราเจอ
เราก็ต้องตัดไม้นะฮะตัดไม้ตัดไม้เพื่อจะ คือ สองบล็อกนี่มันทำได้ ได้หนึ่งอันนะบันไดเนี่ยบันไดเราต้องทำประมาณหลายขั้นอะ ตอนนี้ได้มาสาม ตอนนี้มีบันไดไอ้มีไม้สิบอันแล้วใช่ไหม ทำได้เยอะแล้ว ขุดมาต้นนี้หมดก็พอดีได้อีกแล้วแหละต้นนี้หมดเนี่ย นะบ้านเราโคตรเท่ ทั้งเท่ครับ นะเป็นไงฮะข้างใน โอเคจริงๆเมืองเพชรโอมยังไม่จบนะฮะยังไม่อวสานนะแต่ แต่ว่าแค่เดี๋ยว part หน้าเราไปดูกันเลยแล้วกัน เอื้อ อ้าว เอาแล้วไง อ่าโอเคมีทอสอยู่มีทอสอยู่ ขอบคุณมากทอสนายช่วยฉันไว้ บันไดจะพอหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว ผมลืมยังไม่ได้คราฟบันได เอาแล้วไง อ่า ขึ้นไปใหม่อ่ะ ขึ้นไปใหม่ นะแล้วก็ขอขุดเทียนออก โอ้มันมืดนะเนี่ย เราต้องไปคราฟก่อน บันไดแล้วมันอยู่ไหน ก็มันอยู่ไหน แล้วก็มันอยู่ไหน เฮ้ย เพลงอะไรของเรา อันนี้เอาไปคราฟอะไรไม่รู้นะ อันนี้ของกากาศครับเราคราฟได้อยู่แล้วไม่เป็นไร ส่วน ฟักหัวฟักทองเหรอ ว้าว ไฟต้องการ อ๋อ พวกนี้ โอเค เราไม่ต้องการบล็อกอะไรนะฮะในตอนนี้ เราแค่ต้องการบันไดนะฮะในตอนนี้
Uh,
อันทำบันไดไม่ได้ล่ะ ไม่ใส่ไปขุดไม้มาเลยนะเนี่ย โอ้ย ดาบ ดาบก่อน ขอดาบก่อน ลืมดาบ
And I stay one week,
อุ้ย โอ้โหเผลอๆได้ชุด
here, and then
ดีมาก เผลอๆได้ชุด
two weeks again here.
เข้ามาเลยเพื่อน ชุดมันหรูหราอลังการมาก
Come again number
แต่เราก็ไม่ได้ชุดฮะ
one June. Stay here since
เราต้องออกไปตัดไม้ตอนกลางคืนเนี่ยนะ มันไม่น่าจะดีมั้ง งั้นเราก็ต้องรีบตัดนะ ถ้ามันไม่น่าจะดี มันบรรยากาศมาคูชัดๆนะฮะ
Yes.
ติดไฟหน่อย ร้อนมากไฟ เฮ้ย มันเหมือนตอนเช้า แต่จริงๆมันมืดอยู่นะคะตอนนี้ ผมแค่ใช้ไฟฮะ อันเดียวมันเหมือนตอนเช้าเลยนะ ลองขุดไปเลยครับ ขุดแล้วเราก็จะได้บล็อกนั่นแหละฮะ ขุดไปเลย
So bought a taxi for me there.
อ่ะ บล็อกหมดแล้วล่ะ
Everything very
ขอไฟด้วยจ้ะ ถ้าต้องการไฟ นู่นแหละบ้านเราจะไม่มีตัวอะไรมากัดเราใช่ไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้เราน่าจะครับ บอดอได้แล้ว เออทำไมมันครับบอดอไม่ได้ เอาลองครับไม้ก่อน แล้วก็ป้ายนี้ไม่ต้องก็ได้เอามาเพื่อ ครับทอสด้วย ครับไม้เพิ่ม เจอบันไดแล้วได้มา หกอันครับไม้ ครับไม้ แล้วก็ครับบันได
What is the price of the room?
ตอนนี้นะได้บันไดมาเก้าอันแล้ว โอเค น่าจะจะได้อยู่มั้งเก้าอันเนี่ย
Five minutes per day. Five minutes per day. Electric water.
ว้าว มืดอะไรอย่างนี้
I
One day.
uh
Electric water.
yeah, yeah, okay, then I then I pay now
โอเค ครบแล้วนะคะตอนนี้ เราต้องขึ้นไปฝั่งนู้น โอเค
three thousand.
อืม ตรงนี้ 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 ทำไมมันไม่โดนข้างบนตรงนั้น เออ ผมต้องกระโดดลงไปแล้ว วู้ย อ้าว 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 ติดบั๊ก ติดบั๊ก เฮ้ย ย่า วางทันไหม ไม่ทัน
And uh, number twenty-five, uh, early in the morning I go back to
กระโดดขึ้นแล้วก็วาง
when I order taxi room.
กระโดดขึ้นวาง กระโดดขึ้นวาง วาง
That better when I come before, one day before.
ทำไม ไม่รอดเลย อ่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
You you pay you pay electric water twenty-four.
Are you ready?
Okay, I pay three thousand or?
ทำยังไงดี
Uh, twenty-four you pay for electric water.
ลองขุดสองบล็อกนี้ก่อนแล้วก็ต้องเข้าไป
Yeah.
Twenty-four you come to pay.
ตอนนี้มันชักกระตุก
Okay, the rest,
อู้ ได้
the rest you.
อ่า เห็นทอสไอ้ตรง นั้นด้วยเออ
Okay, I can give you uh, one, but I must come for order back.
เออมันต้องเอา โอ้โห ต้องเอา เทียนออก
I can have same room.
ด้วย
Uh, yeah.
แล้วก็เอาเทียนไว้ เอ้ย เอาเทียนสิ นั่นแหละนะ ได้เทียนพรรษามาแล้ว เย้ เราทำห้องใต้ดินแล้ว ห้องใต้ดินนี้เราจะเก็บของไว้
Uh, I have something for
เออเออ
for drinking room. I can let you
นะ นี่ฮะห้องใต้ดินเราสวยงาม
and uh, only only water.
โอเค แล้วเราก็ จะมา
Uh, that's not good.
ปลูกต้นไม้ห้องใต้ดินแหละ จะดีเหรอ
You clean room.
เดี๋ยวเราค่อยไปปลูกต้นไม้แหละ
Yeah.
Or you want to keep uh everything
ผมว่าเราต้องมาขุดกันแล้วล่ะ
Oh, no, only, only a little bit water, not more.
เราต้องขุดด้านบนเพราะว่า
You can
ต้นไม้มันอันใหญ่
Ah, <laughs> okay.
นำแผนที่ให้กว้างแมทไม่กว้าง
Okay. It's not a lot of water, only I, I don't know, three or four four
อ่า เป็นไงล่ะ
not more.
ต้นไม้ปลูกในบ้านอะสมมุติว่าตอนมืดไง มีซอมบี้อยู่หน้าบ้าน เราไม่กล้าออกไปขุด
Okay.
กลัวว่าเราจะแพ้นะฮะเราก็เอาห้องใต้ดินนี่แหละฮะ
And uh, the to
มีต้นไม้อยู่ในห้อง ใต้ดิน นะ
and number one, I can have it again there.
ส่วนอีกต้นหนึ่งอะเหรอ ผมก็เอาไว้ทำอีกอันหนึ่งดิ
Thank you very much.
นะฮะ สมมติว่า
To to Pat.
สมมติว่าไอ้ต้นนี้
Bye.
เอาวางไว้ไหนดี วางไม่ได้เลย ตัวผมไม่มีที่ขุดอันนั้นอะ นี่ ลองใช้อันนี้ขุด อ่ะ พอได้เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาบล็อกดินมาวางนะฮะแล้วก็
เมื่อวานจะนั่งยังไม่ได้จ่ายไอ้เจ็ดสิบเก้า
ค่อยเอานี่ อ่ะ โอเค แล้วก็ได้ต้นไม้มาแล้ว แล้วก็ทำกล่องสมบัติอีกอันหนึ่งนะฮะ เฮ้ย โอ้ ว้าว เยี่ยว สวยมาก ผมอยากได้บล็อกสีขาวแล้วก็หัวฟักทองเพื่อจะเอามาทำโกเลมนะครับ อันนี้เอาไว้ต่อเติมบ้านด้วย กล่องสมบัติมันใช้บล็อกอันนี้กี่อันเนี่ย เพราะว่าต้องการกล่องสมบัติเนี่ยตอนนี้ อ่ะโอเค you don't อะไรอ่ะ you don't have อันไม่ทัน เดี๋ยวเราต้องขึ้นไป ทำไม ทำไมติดอ่ะ โอ้ไปติดบั๊กแค่นี้ก็ขึ้นมาไม่ได้ เราก็ต้องไปเปิดอันนี้แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ปิดนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องคราฟกล่องสามบทนะฮะ อันเดียวก็พอมั้ง ได้กล่องสามบทมาแล้วนะ แล้วก็ลงบันไดนะฮะแบบช้าๆ มันก็จะ slow motion ให้นะครับ อะไรของเรานะฮะ อันนี้เอาไว้เก็บของในห้องใต้ดินนะฮะ
ما بنقول
มามาฮะปีหอม มาเป็นไงล่ะ
والله سويتين لنا
ผมเซียนเกม Minecraft แหละไม่เชื่อ
لنا لنا لا سويتين لنا مشكلة.
นะไม่ต้องเชื่อนะครับ ผมไม่เซียนหรอก
واحد وعشرين ومئتين وثمانين.
เดี๋ยวผมต้องขอลองเอาแครอทกับอันนี้ขึ้นไป เพราะว่าผมจะลองเอาไปไปปิ้งย่างนะครับ ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีด้วยนะครับ ไม่ใช่ปิ้งย่างธรรมดา ทำไมตรงนี้มันติดบั๊กอะไรสงสัยมัน
مئتين وثمانين مئتين اخذها.
เราต้องกระโดดนะแล้วก็ขึ้นไปเลย วู้ฮู้ โอ้โห ว่าแล้วมันต้องมีอะไร ช่างฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปยุ่ง กับมัน
هني بعد زود من هون من هني ها.
เราไม่มีอะไรอยู่ในตัว
وفي إيه
งั้นผมกินแล้วนะ
مية وخمسين. ان هناك هذا
เฮ้ย ตอนนี้เราต้อง
تعطيه مئتين يفلته في وجهه،
เรามีค่าหิวฮะ
يبغى يبغى ما يرجع، ما عنده، يبغى كل اليوم.
ถึงเลือด เราจะเป็นแบบนี้แต่ มันก็ช่วยได้ นะครับ
ما شفته انت أبو خراب.
ลองกินไว้ก่อนครับ
ما أدري بعد شيء، ما عندهم، يقول لك أنا ما عندي شيء.
งั้นเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อเติมให้บ้านแข็งแรงขึ้นนะโดยการใช้
فينا بس
เป็นบล็อกอ่า
لا خلاص
บล็อกอะไร
ممكن.
นะบล็อกนี้แทนนะครับนี่
آه.
เจอกันแน่นอนค่ะบล็อกหน้าเอ้ยคราวหน้านะฮะ
Don't forget here.
โอ้โห ลืมมีดไว้ห้องใต้ดินด้วยเพื่อมีดนี่สำคัญนะ เพราะว่าเราจะต้องไปจัดการซอมบี้หน้าบ้านเราแล้วนะ ซอมบี้ชอบมายุ่ง โถ เออ กว่าจะลงได้ โถ เอามีดมา โอเค ขอบคุณมาก ฉันไปละ ฉันขึ้นมาแค่นี้แหละ เอ้ย ฉันลงมาแค่นี้ โอ้ย โอเค ซอมบี้นะเตรียมพร้อมหรือยัง เตรียมพร้อมแล้วครับ มา ไอ้แดง แดงเหรอ มันเขียวนะ โอ้โห ของนี่ อยู่แต่ใต้ดิน ใต้ดิน ใต้ดิน แล้วก็ใต้ดิน แล้วก็ใต้ดินนะฮะ โอเค เราจะลงไปเอาของ ช่วยหน่อย ผม ลงไปชั้นใต้ดินตัวเองไม่ได้ฮะ ไม้โตยังเนี่ย เออ จาก part ที่แล้วเราปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เอานี่ไปด้วย มันจะพังอยู่แล้วอ่ะ คราฟได้ปะ ตอนนี้เราคราฟอะไรได้บ้างเนี่ย เอาติดตัวมาให้หมดตอนนี้ เกียจลงมาเอานะ ขี้เกียจลงมาเอา เอาทอดไปด้วยทอดนี่ก็สำคัญ นะ เอานี่เอาไปด้วย อันนี้ เอาไปให้หมดแหละ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปเดี๋ยวมันจะนาน โอเค โอเคนะ ตอนนี้ผมก็เตรียมของไว้เยอะพอสมควรแล้วนะ เราจะ
Yes.
ไป
Okay.
เราจะมาเลี้ยงวัวหน้าบ้าน
How much
เลี้ยงยังไงล่ะ
you pay today?
ไอ้อย่าหนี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 
Electric water
อย่าหนี ฉันจะทำของมาให้แกเพื่อนรอแป๊บหนึ่ง
คราวที่แล้วอ๋อยังไม่ได้ขาย
แล้วมันก็จะหนี เอาไม่หนีด้วย ดีมาก อยู่นี่ละ ถ้าหนีแกจะโดนฆ่า
ลดได้สี่ร้อย
เข้าใจไหมเพื่อน
สี่ร้อยเป็นเพื่อนไปหกศูนย์เก้า
ฉันจะต้อง เก็บแกไว้ในกรงนี้
And you okay
เหมือนว่าแกเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนั่นแหละ
No, no, no.
โอ้โห ออกเพื่อ ขึ้นไป
Two thousand six hundred
เออ ขึ้นไปดิ
room but electric water six hundred.
เออ ทางหน้าดี เลย
Okay, how much? Uh, room set seven thousand one hundred.
เขาให้ไปทางนู้นขึ้น มา
Seven thousand six hundred.
โธ่ ไม่เข้าใจเลย ไปต้นไม้หน้าบ้านล่ะ ต้นไม้หน้าบ้าน ฮะ
เจสซินไปดูนะคะ
ครับแป๊บหนึ่ง โอเค สำหรับวันนี้นะก็นานเกินไปละ ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย